สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนดวงชะตาของคนที่เกิดราศีมิถุนนะคะ การงานเป็นไปในทิศทางที่ดี คนมิถุนมีโอกาสเริ่มต้นการงานใหม่หน้าที่การงานใหม่หรือบางคนนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้น มีโอกาสได้ทำอาชีพเสริมเตรียมการลงทุนธุรกิจใหม่ในช่วงนี้ คนที่ทำงานประจำมีจังหวะโอกาสที่ดีในเดือนนี้เริ่มต้นสิ่งใหม่และก็รับผิดชอบงานใหม่ แต่มิถุนก็ต้องใจเย็น อย่ารีบร้อน อย่าด่วนตัดสินใจมากเกินไป จะประสบความสำเร็จได้ โอกาสที่จะผิดพลาดในเรื่องการงานค่อนข้างเยอะ อย่าด่วนตัดสินใจ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ของมิถุนต้องมีการสร้างเครือข่าย connect เอ่อ เอ่อ ตั้งเครือข่ายและก็ connection ใหม่ๆ มารองรับหน้าที่การงานของมิถุนด้วย สำหรับคนที่ทำธุรกิจในเดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีมีโอกาสของชาวมิถุนเลยนะคะ ประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลย ธุรกิจที่ดีสำหรับชาวมิถุน ธุรกิจด้านอาหารเครื่องนุ่งห่มการท่องเที่ยวธุรกิจที่เป็น organize พยายามหาความรู้เพิ่มเติมพัฒนาให้มากการแข่งขันสูงนะคะ จะประสบความสำเร็จคนที่เรียนก็กำลังศึกษาอยู่ต้องอาศัยความขยันทั้งกำลังกายกำลังใจตั้งใจการเพียรพยายามนะคะ เพิ่มเติมประสบความสำเร็จได้ชาวมิถุนที่กำลังเรียนมีโอกาสดีที่ผู้ใหญ่จะให้โอกาสสำหรับคนตกงาน ผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือสมัครงานก็จะได้งานทำค่ะ การเงินชาวลัคนาราศีมิถุนเดือนธันวานี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ ชาวราศีมิถุนมีรายจ่ายเข้ามามากถึงแม้จะมีหนี้เก่าๆเข้ามาก็มีภาระต้องจ่ายเพิ่มเติมมีรายจ่ายเฉพาะหน้าเข้ามาด้วย เป็นการซ่อมบ้านซ่อมรถหรือเป็นค่าใช้จ่ายของบุตรหลานบริวารเข้ามา บางคนจะเป็นทรัพย์สินสูญหายด้วยนะคะ เกิดความเสียหายอาคารบ้านเรือนรถราของมิถุนต้องระวังเดือนนี้คนที่จะลงทุนต้องใจเย็นๆหาความรู้เพิ่มเติมมากที่สุดเช็คความเสี่ยงด้วย อย่าลงทุนเพียงเพราะเขาบอกต้องตัดสินใจว่ามีความพร้อมและมีความรู้จริง ไม่งั้นเสี่ยงมากนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนโชคลาภค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคนราศีมิถุนเดือนนี้นะคะ หลายคนที่มีโชคลาภเข้ามาสำหรับคนที่มีโชคลาภให้มิถุนต้อง ทำบุญซะด้วยนะคะ เป็นการสร้างฐานบารมีช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่มิถุนดวงตกชีวิตมีปัญหาก็จะมีคนยื่นมือมาช่วยมิถุนทำให้มิถุนฝัน นะคะ ฝันแล้วก็ฟื้นคืนกลับมาได้รวดเร็วสำหรับเดือนนี้มิถุนต้องบริหารจัดการวางแผนรายจ่ายดีๆ จะได้มีเงินเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้ได้ดังใจนะคะ ความรักค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคนโสดมีโอกาสได้พบคนถูกอกถูกใจบางคนมีโอกาสได้สานสัมพันธ์ด้วยทำให้มิถุนยิ้มได้สบายอกสบายใจสำหรับบางคนนะคะ ยกระดับความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดี แล้วก็ขอเตือนนะคะ อย่ารีบร้อนเกินไปเป็นคบเป็นเพื่อนไปก่อนค่ะ ระวังเจอคนที่มีเจ้าของมานั่งช้ำอกช้ำใจทีหลัง เพราะคนที่มิถุนไปเจอเขามีเจ้าของแล้วค่ะสำหรับคนที่ มีแฟนแล้วก็มีคนรักอยู่แล้วนะคะเดือนนี้ความรักเป็นไปในทิศทางที่ดีบางคู่ก็มีการตกลงปลงใจใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน บางคู่ก็มีการวางแผนเตรียมการแต่งงานด้วยกันถือเป็นเรื่องดีเป็นมงคลมากสำหรับชีวิตคู่มีกิจกรรมดีๆทำด้วยกันมากยิ่งขึ้นหรือพากันไปท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนเข้าไปพบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หรือเป็นหลักฐานที่ดีและก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วแต่งงานแล้วแล้วก็มีครอบครัวอยู่เดือนนี้นะคะเดือนนี้ครอบครัวคนรักมีกิจกรรมดีทำร่วมกันมากขึ้นปรึกษาหารือช่วยเหลือสนับสนุนกันดีมีการร่วมกันแก้ปัญหาพูดคุยกันดีวางแผนอนาคตด้วยกันซื้อบ้านซื้อรถทรัพย์สินเพิ่มเติมทำให้มิถุนกับคนรักมีความสุขดีสำหรับคนที่เคยมีปัญหากันก็จะถอยกันคนละก้าวสาแล้วก็สงบปากสงบคำพูดด้วยเหตุและผลยิ่งคุณให้เกียรติคนรักมากเท่าไหร่คนรักก็ยิ่งให้เกียรติคุณมากเท่านั้นนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายของชาวลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนธันวาคมแข็งแรงดีค่ะชีวิตนั้นต้องไม่ประมาทนะคะระวังจะมีปัญหาเจ็บป่วยได้ง่ายเหมือนกันปัญหาอุบัติเหตุก็มีได้ง่ายต้องระมัดระวังนะคะหมออ้อยขอความชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ให้ท่านไป ทำบุญลงศพทำบุญลงศพและผ้าขาวห่อศพอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะหมออ้อยขอฝากคลิปสิบสองราศีในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาช่องทาง TikTok Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามติดตามได้สามช่องทางวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาขอหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงส่วนตัว ไอ ดี ปุญญวัฒน์ ดอท ออย ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านไม่เจ็บไม่จนมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บสมหวังสำเร็จในทุกด้านเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสวัสดีค่ะ